สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาสามตัวตรงโต๊ดสูตรนี้ครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมก่อนเพราะว่าสูตรนี้ เป็นสูตรเดียวครับที่ตัวเลขเดินดีที่สุดครับ เข้าทุกงวดครับ ไม่มาสามตัวบนก็มาสองตัวครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็ สองแปดเก้าแล้วงวดนี้ก็เข้าไปแปดสี่แล้วก็มีเก้าเพราะว่าเลขมันชนกันตรงที่แปดกับเก้าผมก็ให้ชนแปดกับเก้า รูดแปดกับเก้ายังไงก็ได้ตังค์ครับสูตรนี้ แล้วเลขชุดเขาก็จะมีสูตรหนึ่งก็จะเข้าไปที่ห้าเก้าเนี่ยครับ ส่วนสูตรสองจะเข้าไปที่แปดสี่ฝั่งนี้จะลงล่างครับฝั่งนี้จะขึ้นบน งวดก่อนในตรงนี้มาบนครับสามตัวบน ฝั่งนี้จะลงล่าง งวดนี้ที่มันชนกันก็คือแปดกับเก้าก็มาทั้งแปดทั้งเก้าครับ สำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ดีที่สุดครับ เท่าที่คำนวณ สูตรมา ที่ตัวเลขถือว่าตัวเลขจับคู่แล้วยังไงก็จับวินครับ ไม่ไม่ไม่ขาดทุนเลยครับสำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ เราจะต้องคำนวณสูตรลาวพัฒนาร้อยมาลัยสูตรหนึ่งสูตรสองก่อนครับ แล้วก็เอาเลขตัวสุดท้ายมาตั้งโจทย์แบบนี้ ต้องใช้เลขสองตัวครับทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองสำหรับลาวพัฒนาสามตัวตรงโต๊ดสูตรนี้ ส่วนสูตรหนึ่งผมก็คำนวณเสร็จเรียบร้อยครับ ลาวพัฒนาสูตรหนึ่ง ตัวเด่นนี่เขาเดินดีทุกงวดครับ ตัวสุดท้าย ที่เราร้อยมาลัยกันลงมาจะเหลือตัวเดียวแล้วก็เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่ง งวดนี้ได้หกเจ็ด ก็ออกหกสี่ งวดนี้เจ็ดแปดก็มาทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาออกแปดสี่ห้าเก้าก็มาทั้งแปดทั้งเก้าครับ งวดใหม่งวดนี้วันที่ยี่สิบหกได้หกกับเจ็ด ตรงนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ห้า ตรงนี้ได้เจ็ดกับแปด งวดนี้ เด่นไปที่สองตัวคือหกกับเจ็ด เราก็จะเอาเลขหกมาตั้งก่อนครับ สำหรับสูตรหนึ่งสูตรนี้ สูตรหนึ่งจะได้เลขหก เนี่ยครับ เราร้อยมาลัยกันลงมาเสร็จแล้ว สูตรนี้ เดี๋ยว จะมี ท่านถามอีกว่าผมเอาตัวไหนมาคำนวณเป็นร้อยมาลัยลงมา ผมจะใช้เลขไอ้นี่ครับ เลขสามตัวข้างหลังก่อนแล้วเราเอามาไว้ข้างหน้าแบบนี้ เห็นไหมครับ สี่ห้าเก้าเราก็มาตั้งสี่ห้าเก้าข้างหน้าก่อน แล้วก็เอาศูนย์หนึ่งแปดมาตั้งข้างหลังแบบนี้ เห็นไหมครับเราแค่สลับตำแหน่งแค่นั้นเองแล้วก็บวกร้อยมาลัยกันลงมาให้ครบ เนี่ยครับ สูตรนี้นี่ พอเราตั้งตรงนี้เสร็จ ให้ท่านเอาเลขข้ามเลขนะครับ ท่านดูดีๆนะผมจะใช้เลขข้ามเลข หลังจากที่เราสลับตัวเลขเสร็จแล้ว เราจะข้ามเลข ข้ามสามตัวก่อน จะเริ่มจากสี่ สี่นี่ครับสี่เก้าหนึ่งก็เอาสี่เก้าหนึ่งมาตั้ง หลังจากนั้นสามตัวหลังก็ตามด้วยห้าศูนย์แปดนี่ครับห้าศูนย์แปดผมจะสลับตัวเลขอีกทีหนึ่งสำหรับสูตรนี้ จากการที่เราสลับ สองตำแหน่งนี้เราก็มาสลับอีกตำแหน่งหนึ่ง ก็จะเริ่มจากสี่ ข้ามไปก็เป็นเก้าข้ามไปก็เป็นหนึ่งเนี่ยครับสี่เก้าหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์แปด ทีนี้ก็เอาเลขหกตัวเนี่ยบวกกันมาให้ได้สองตัวครับ สี่เก้าหนึ่งบวกกันจะได้สองตัวก็ได้สามศูนย์ ห้าศูนย์แปดบวกกันก็จะได้ห้าแปด แล้วก็เอาสี่ตัวบวกกันจะได้สองตัวครับ สามศูนย์ได้สาม ห้าแปดได้สาม สามสามจะได้หก บวกเพิ่มมาอีกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด สูตรนี้จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวท่านจะถามอีกว่า เอาเลขอะไรมา บางคนก็จะงง ส่วนสูตรสองผมก็คำนวณเสร็จเรียบร้อยครับสูตรสองวันที่ผ่านมาผมให้แปดสี่ตรงๆเลย สำหรับสูตรนี้และตัวเลขเขาก็เดินดีเหมือนกันครับ เลขตัวสุดท้ายแล้วก็เลยเลขเพิ่มแต้ม อันนี้ให้เก้ากับศูนย์ก็ออกไปที่แปดเก้า งวดผ่านมาก็ให้สี่กับห้าก็ออกไปที่ครับแปดสี่แล้วก็ห้าเก้า สองสูตรนี้ตัวเลข เด่นมากครับ แล้วผมจะเอาสองสูตรนี้ครับ เลขเด่นสองสูตรนี้ มามัดรวมกันแล้วจะได้เลขจับคู่ชุดให้ท่านอีกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวท่านมาดูครับว่าจะได้เลขแบบไหน เราไม่ได้สังเกตมาหลายงวดครับเอาสองสองสูตรนี้ครับมาจับคู่ชุดกัน เข้าทุกงวดครับ รับรองไม่ขาดทุนครับ แล้วนี่คืองวดใหม่ งวดใหม่นี่งวดนี้งวดที่ผ่านมาเข้าเข้าตรงนี้ครับ ผมจับคู่ให้ถูกจับแปดสี่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วงวดนี้ เด่นสองแล้วก็มีหก ฉะนั้นงวดนี้ จะเน้นไปที่หกสองนะครับงวดนี้ หกสองเจ็ดสองผมจะเน้นเลย ตัวเน้นคือหกสองเจ็ดสองเลยงวดนี้ เดี๋ยวมาดูครับสองสูตรรวมกันจะได้เลขอะไร ถ้าตรงกับตัวนี้ ในกลุ่มนี้ เราจะได้ เอาให้เต็มที่ครับสำหรับ งวดวันพุธ ตัวสุดท้ายได้เลขสองครับ สูตรนี้ก็คำนวณเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะบอกสูตรนี้ก่อน เดี๋ยวท่านก็จะถามผมอีก ก็ใช้ เลขสลับตำแหน่งกันครับเริ่มจากสี่ห้าเก้าเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็ศูนย์หนึ่งแปดแต่สูตรนี้ จะร้อยมาลัยลงมายาวเลยครับเป็นสูตรร้อยมาลัยยาว คือเริ่มจากหกตัวห้าตัวสี่ตัวสามตัวสองตัวแล้วก็เลขตัวเดียว งวดนี้ตัวสุดท้ายได้เลขสอง ก็จะเอาสองมาตั้งตรงนี้ครับ แล้วก็นับเพิ่มไปครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ครับ สำหรับ สูตร สามตัวบนตรงโต๊ดสูตรนี้ เราก็จับตัวที่ไม่ได้ตีเส้นออกมาก่อนครับ ข้างบนก็จะได้หกแปดศูนย์ ชุดล่างจะได้สามห้าเจ็ด นี่ครับสูตรหนึ่ง สูตรนี้สูตรเดียวนี่ แค่นี้ก็พอครับผมว่าเอาอยู่สำหรับสูตรนี้ ไม่จำเป็นต้องดูหลายสูตรครับ ชุดสอง ชุดสองก็จะเริ่มจากตัวนี้ครับเจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็สอง สี่หก นี่ครับจะได้สองชุดแบบนี้ ส่วนชุดสองนี่เข้าทุกงวดครับ ถ้าไม่สองตัวก็สามตัวบน คือเข้ามาของเขาทุกงวดเลยครับ ยังไม่มีงวดไหนเลยที่พลาด ถือว่าเป็นเป็นสูตรที่เดินยาวนานจริงๆครับสำหรับสูตรนี้ตั้งแต่คำนวณลาวพัฒนามา เรามาหาตัวชนกันครับ ข้างบนมีหกแปดศูนย์ มีหก มีหกแปดศูนย์ข้างบนไม่มีหก ข้างล่างสองสี่หกมีหกครับ ชนหก แล้วก็สามห้าเจ็ด ก็มีแค่เจ็ดเนี่ยครับ เอาแล้วครับ งวดนี้ สูตรหนึ่งเด่นหกกับเจ็ด งวดที่ผ่านมาผมก็ให้แปดกับเก้าเนี่ยครับมันชนที่แปดกับเก้าชนสองตัว มาแน่ครับหกกับเจ็ด แต่ว่าจะคู่กับอะไรแค่นั้นเอง เด่นมากเลยครับหกกับเจ็ดงวดนี้ ยี่สิบหก ทับสามทับ หกแปด นี่ครับ ที่ชนกันก็หกกับเจ็ด แล้วลูกไอ้เลขจับคู่เขาก็จะอยู่ในในในเลข หกตัวเนี่ยจะมีคู่ชุดเขาอยู่ครับ ถ้าเด่นหกกับเจ็ดก็ไม่ยากครับ ก็ไปหกสองหกสี่หกเก้าหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ถือว่าเราได้เลขเด่นคือหกกับเจ็ด สำหรับสูตรนี้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสามสูตรนี้สูตรหนึ่งร้อยมาลัย สูตรสอง ลาวพัฒนาร้อยมาลัยเหมือนกันครับ ท่านแคปหน้าจอสูตรนี้ไว้ครับ และท่านเอาไปจับวินสำหรับสูตรนี้ ผมบอกได้คำเดียวว่าสูตรนี้ดีที่สุดครับ เป็นสูตรที่ดีที่สุด ชนที่หกกับเจ็ด ฉะนั้นตัวเด่นก็เป็นหกกับเจ็ดครับงวดนี้ ผมจะเอาสองสูตรมาจับคู่ให้ท่านครับ เป็นสองสูตรมัดครับมัดรวมกันสูตรจับมัดเลย ผมจะเริ่มจาก ทำงวดงวดงวดนี้ให้ท่านดูก่อน จากงวดวันที่ เอาวันที่ยี่สิบ วันที่สิบเก้าก่อนแล้วกัน ท่านจะได้ไม่งง เริ่มจากวันที่สิบเก้า สูตรหนึ่งวันที่สิบเก้าก็คืองวดนี้ครับที่ออกสามหนึ่งหกสี่ เด่นหกกับเจ็ดสูตรหนึ่ง งวดนี้เด่นหกกับเจ็ด ส่วนสูตรสอง วันที่สิบเก้า ก็คือตัวนี้ เด่นสี่กับห้า เด่นสี่กับห้า นี่สูตรสองนะครับ เด่นเขาสี่กับห้า เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาสี่ตัวมาจับคู่ชุดกัน จะได้หกสี่ตรงนี้ นี่ครับ หกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเลขออกอะไรครับ สามหนึ่งหกสี่นี่ครับเข้าหกสี่ ฝั่งนี้จะเป็นสูตรหนึ่งฝั่งนี้สูตรสองต่อไปครับงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา จะย้อนหลังให้ดูแป๊บเดียวครับ สูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปด สูตรสองได้เก้ากับศูนย์ เห็นไหมครับ เลขวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเขาออกอะไรครับ ออกเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองแปดเก้า แล้วเนี่ยครับมาทั้งเจ็ด แล้วก็แปด แปดก็มาที่แปดเก้าเนี่ยครับมีเลขสี่ตัว ก็เข้าไปที่แปดเก้าเพราะว่าเลขออกเจ็ดสองแปดเก้า หลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ด ออกเจ็ดสองแปดเก้าเราก็มาดู งวดที่ผ่านมาครับที่ออกแปดสี่ห้าเก้าก็คืองวดนี้ สำหรับสูตรหนึ่ง ได้แปดกับเก้า สูตรสอง ได้สี่กับห้า เห็นไหมครับ ถ้าเราจับสี่ตัวนี่มารวมกันผมถึงบอกว่าให้เอาตัวเด่นมารวมกัน ก็เข้าไปที่แปดสี่นะครับ และตรงนี้เก้าห้าด้วยห้าเก้าเห็นไหมครับ เลขออกไปที่แปดสี่ห้าเก้า เท่ากับว่าได้สี่ตัวเลย เราวินสี่ตัวเลยครับเนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่าให้ดูตัวเด่นตัวเด่นไว้สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วมาดูสูตรนี้ครับ สูตรหนึ่ง งวดประจำวันที่ยี่สิบหกพรุ่งนี้ครับวันพุธได้หกกับเจ็ด เราต้องมาวิเคราะห์กันแบบนี้ครับ แล้วสูตรสองได้อะไรครับได้สองกับสาม ก็จะได้อะไรครับ เพราะว่าฝั่งนี้เขาเป็นอยู่หลักสิบมาตลอดหลักสิบมาทั้งได้ได้ทั้งบนทั้งล่างฝั่งนี้จะอยู่หลักหน่วย มาได้ทั้งบนทั้งล่าง เห็นไหมครับหกก็หกสี่ตรงนี้ เจ็ดสอง แปดเก้า เห็นไหมครับ แปดก็ออกแปดสี่ เห็นไหมครับแปดสี่ แต่ตรงนี้แค่สลับตัวเลข เป็นเก้าอยู่หลักหลักหน่วยห้าอยู่หลักสิบบนเท่ากับว่ามาสี่ตัวเลยงวดที่ผ่านมา งวดนี้ ถ้าเราจับชุด ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะมีหก สอง หกสาม เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสาม นี่ครับ สำหรับลาวพัฒนาประจำวันพุธ ยี่สิบหกทับ สามทับหกแปด แล้วมาดูลาวพัฒนาตรงโต๊ะครับ เมื่อกี้เราทำแล้วได้เลขอะไร ดูครับลาวพัฒนาตรงโต๊ะ งวดวันที่ยี่สิบหกเหมือนกัน นี่ครับเด่นไปที่เลขอะไรครับ หกกับเจ็ด และตรงนี้มีอะไรล่ะครับ มีสองตรงนี้มีไหมมีสอง มีสองมีสาม และตัวเลขมันจะไปไหนล่ะครับถ้ามันไม่ออกแบบนี้ นี่ครับ สี่ชุดเน้นๆเลยครับ เราต้องมาวิเคราะห์แบบนี้ครับทำไมผมถึงอยากให้ท่านจับเลขเด่นออกมา เพราะว่ามีหลายคนไม่ค่อยจับเลขเด่นครับจะเอาแต่ชุด สามตัวสองตัวตรงๆมั่งถ้าจับแบบนี้ผมว่าท่าน ไม่ขาดทุนเลยครับ ก็คลิปนี้ก็จะมา สรุปสามสูตรนี้ให้ท่านได้รับชมก่อนครับเพื่อเอาไปเป็นแนวทางครับสำหรับงวดประจำวันพุธที่ยี่สิบหก เดี๋ยวเจอกันอีกรอบ ในสูตร สรุปทุกสูตรครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ คลิปนี้ต้องดูให้ได้ครับ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด